สวัสดีครับ พี่กบร้าน Pranee นะครับ วันนี้เนี่ย จะคุยกัน วันนี้ พี่กบทำ Bucep ที่ร้านจะขายเป็นใบกึ่งบกกึ่งน้ำนะครับ ซึ่งจะได้ใบที่แข็งแรงมาก แล้วเลี้ยงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ใบชื้น แล้วก็พร้อมที่จะลงน้ำได้เลย นะฮะ บางต้นเนี่ย น้องออกดอกให้เห็นเลย นะครับ แล้วก็จะได้ใบชื้นที่แข็งแรง พร้อมลงน้ำพวกนี้จะเป็นสีแดงทั้งหมดถ้าลงน้ำนะครับ จะมีคนถาม พี่กบตลอดว่าใบบกใบน้ำใบบกใบน้ำ จะพูดอยู่ตลอดว่า ถ้าส่งออก 100% จะเป็นใบบก ไม่มีประเทศไหนที่ซื้อใบนะแม้แต่หนึ่งประเทศ เพราะต้นบกคือต้นที่แข็งแรงที่สุด ครับ บางคนเนี่ยส่งไป อันนี้พูดเฉยๆ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตบางทีมันไม่เหมือนกันเอ้าทำไมไม่เหมือนกัน ส่งขอนรากดำ ตอนนั้นมีใบเล็กต้นเล็กให้ไป ใช่ไหมครับ ก็เป็นใบกึ่งบกกึ่งน้ำแต่เป็นต้นเล็ก พอส่งไปอีกทีหนึ่งต้นไม้มันโตใบใหญ่โอ้โหขอคืนครับขอคืน บอกว่าต้นใหญ่เหลือเกินเอ้า ราคาก็เท่าเดิมอะไรก็เท่าเดิมแต่ต้นใหญ่ ขอคืนไม่เป็นไรครับคุณลูกค้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ขอคืนก็ขำๆกันไปเนาะ สวัสดีครับ